ก็ผมคิดว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับคงจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยนะครับจะได้รับความนิยมนะครับช่วงนี้นะครับเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวโดยเฉพาะวันนี้วันที่6เนี่ยมีการเปิดตัวในเรื่องของเทศกาลทุ่งบัวตองนะครับใครที่กำลังที่จะวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงหนาวนี้ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับก็ต้องไม่พลาดนะครับมาแวะเที่ยวชมที่ ทุ่งบัวตองนะครับที่ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจะเริ่มบานตั้งแต่วันที่ 6 วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะบานจนกระทั่งไปถึงวันที่ประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับ 2563 นะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันยังมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงนะครับที่สามารถจะเชื่อมพื้นที่เชื่อมโยงของ ทุ่งบัวตองได้เช่นท่านมาแล้วท่านอาจจะแวะไปเที่ยวที่ น้ำตกแม่สุรินทร์นะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้กับ ทุ่งบัวตองนะครับนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของกาแฟเด็กดอยนะครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์คือกาแฟเด็กดอยเนี่ยปีหนึ่งมีอยู่ครั้งเดียวนะครับเป็นเด็กดอยที่อยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนหัวแม่สุรินทร์นะครับฉะนั้นท่านมาเที่ยวเนี่ยท่านสามารถที่จะไปชิมกาแฟชั้นดีของจังหวัดแม่ฮ่องสอนและก็ไปร่วมอุดหนุนนักเรียนชาวปกยอที่ทำกาแฟซึ่งเป็นบรรยากาศแบบ ชุมชนชาวบ้านนะครับด้านหลังนี่ก็ จะเป็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามนะครับและนอกจากนี้นะท่านลงไปที่อำเภอขุนยวมแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอนุสรณ์สถานนะครับมิตรภาพไทยญี่ปุ่นนะครับตรงนี้จะเป็นการแสดงในเรื่องราวประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมก็ขออยากจะเชิญชวนเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังจะวางแผนมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยในช่วงลองวีคเอนด์เนี่ยนะครับต้องมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับก็ขออยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ